กับสิ่งที่คนจำนวนมากอาจจะเข้าใจก็คือว่า หลายคนมองว่าการควบคุมตัวเองหรือว่า self control เป็นการเสียสละบางอย่างที่โหดร้ายและต้องมีวินัยกับตัวเองอย่างเคร่งครัด แต่รายงานที่ทำวิจัยเนี่ยนะครับทั้ง ยี่สิบห้า ฉบับบอกตรงกันว่าคนที่มี self control สูงเนี่ยมีความพึงพอใจกับชีวิตมากกว่า คนที่สามารถไม่ทำพวกนั้นได้หรือทำในสิ่งที่ดีด้วยเนี่ยเขาไม่รอพลังใจเขาไม่พึ่งเรื่องนั้นมาก แต่เขาพึ่งเรื่องการออกแบบสิ่งแวดล้อม การหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้ไม่พาตัวเองไปเจอสถานการณ์ที่เรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะแพ้ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงการวางตัว การอ่านสถานการณ์ และการรักษาความสัมพันธ์ด้วย ถึงเวลาเรียนรู้ศาสตร์การเจรจาอย่างมืออาชีพกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะ ร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริ คุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจา การสร้างบุคลิกที่ทรงพลัง และการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้น พร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้บทความหนึ่งจากคุณริก้า อีวานเนียนนะครับชื่อว่า The Secret Life of People with High Self-Control นะฮะ คือผู้เขียนเนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่คนชอบมาพูดว่าเออทำไมเธอถึงควบคุมตัวเองเก่งจังนะครับทำไมถึงมีจิตใจที่เข้มแข็งขนาดนี้เออเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่แบบคนอื่นจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ทำได้ยังไงเนี่ยคือเธอเป็นคนที่ออกกำลังกายห้าวันต่อสัปดาห์กินผักผลไม้เยอะออมเงินเขียนหรืออ่านหนังสือก่อนไปทำงานอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีคนบอกว่าน่าอิจฉาที่ทำได้ต้องใช้พลังงานเยอะแน่เลยอะไรเงี้ย แต่คนเขียนเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกงั้นเลยเขารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่เห็นยากเย็นเลยเลยการไปออกกำลังกายไม่เห็นยากเย็นเลยการอดใจไว้ไม่ซื้อของที่อยากได้ไม่เห็นยากเย็นเลยกับการต้องกินอาหารดีๆนะครับอาหารที่ดีต่อสุขภาพเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นถึงรู้สึกว่ามันยาก นะฮะ พอเขาสงสัยเขาก็เริ่มอ่านงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง will power ต่างๆนานาจนกระทั่งเนี่ยเธอศึกษาแบบลึกซึ้งนะครับในช่วงเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เธออ่านงานวิจัยไปประมาณยี่สิบห้าฉบับที่เป็นงานวิจัยเชิงลึกนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง self control แล้วก็ได้พบสิ่งน่าสนใจที่อยากจะมาแบ่งปันในวันนี้นะฮะ เรื่องแรกก็คือคนที่มี self control ที่ดีสามารถทำนายผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตได้หลายอย่างเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งเห็นชัดอยู่แล้วมีสุขภาพปัญหาสุขภาพจิตน้อยกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและครอบครัวแล้วก็มีอาการหุนหันพลันแล่นน้อยกว่าด้วยการการหุนหันพลันแล่นเช่นการกินบุฟเฟ่เยอะเกินไปการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปแต่สิ่งที่ตรงข้ามนะงานวิจัยพวกนี้บอกว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่คนจำนวนมากอาจจะเข้าใจก็คือว่า หลายคนมองว่าการควบคุมตัวเองหรือว่า self control เป็นการเสียสละบางอย่างที่โหดร้ายและต้องมีวินัยกับตัวเองอย่างเคร่งครัดหลายคนคิดว่าคนที่มี self control สูงๆต้องไม่มีความสุขในชีวิตเพราะเขาไม่เคยได้กินโดนัทไม่เคยได้กินอาหารอ้วนๆเขาต้องตื่นเช้าไปออกกำลังกายทุกวัน แต่รายงานที่ทำวิจัยเนี่ยนะครับทั้ง ยี่สิบห้า ฉบับบอกตรงกันว่าคนที่มี self control สูงเนี่ยมีความพึงพอใจกับชีวิตมากกว่า ดังนั้นเวลาเราเห็นคนที่แบบซ้อมทำอะไรหนักๆทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่พึงพอใจกับชีวิตนะนะครับเราเห็นแบบนักกีฬาบางคนที่แบบ กินของทอดไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะฮะไม่ได้แปลว่าเขาจะรู้สึกว่าเขากินของทอดแล้วจะมีความสุขมากขึ้น งานวิจัยบอกว่าคนเหล่านี้จริงๆมีความสุขมากกว่าคนทั่วๆไปนักวิจัยกลุ่มหนึ่งถึงกับเรียกการควบคุมตัวเองว่าเป็นหนึ่งในการปรับตัวที่ทรงพลังและเป็นประโยชน์ที่สุดของจิตใจมนุษย์นะฮะนี่คือพื้นฐานว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ สิ่งที่เขาบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ หลังจากไปอ่านหนังสืองานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง self control เยอะๆเนี่ยเธอพบว่าการมีการควบคุมตัวเองที่ดี ไม่ได้หมายถึงการต้องต่อสู้กับสิ่งล่อใจตลอดเวลาการควบคุมตัวเองเนี่ยนะฮะที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยนะครับไม่ใช่การต่อสู้กับสิ่งล่อใจตลอดเวลาเพราะมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับแต่มันมีอย่างอื่นนะฮะอย่างอื่นคืออะไรเราจะค่อยๆไปดูกันเวลาเราพูดถึงการควบคุมตัวเอง เราไปดูงานวิจัยในหมวดนี้นะครับดูเหมือนว่านักวิจัยเนี่ยตีความคำหมายนี้ตรงตัวตามตัวอักษรเลยนะครับก็คือ ทำการวิจัยเกี่ยวกับการควบคุมตัวเอง นะฮะหรือว่าควบคุมตัวเองดูว่าเวลามีอะไรล่อใจจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งในวิธีการที่เราเคยได้ยินในอดีต ที่ นักวิจัยชอบใช้นะฮะในการควบคุมตัวเองเรียกว่า dual task paradigm dual task paradigm เป็นไงหนึ่งก็คือผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ย จะต้องต่อต้านสิ่งล่อใจนะครับเช่นพวกเขาถูกขอให้กินหัวผักกาดขณะที่จ้องชามคุกกี้ หรือหลีกเลี่ยงการแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ใดๆขณะดูภาพยนตร์นะครับส่วนที่สองเนี่ย ก็ไอ้กลุ่มคนเมื่อกี้ก็ต้องมาทำงานอะไรบางอย่างซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันส่วนใหญ่จะเป็นพวก ปริศนานะครับเช่นการทำ crossword แก้ปัญหาตัวอักษรไขว้ทำโจทย์เลขอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่การทดลองส่วนใหญ่พบก็คือคนที่ต้องใช้การควบคุมตัวเองในส่วนแรก ก็คือต้องต้องต้องกินผักกาดขณะที่มองชามคุกกี้เนี่ยนะครับจะทำงานได้แย่ลงในส่วนที่สองซึ่งนักวิจัยก็มักจะสรุปว่าการต้านทานสิ่งล่อใจทำให้เราเหนื่อยล้าความเหนื่อยล้าทางจิตใจที่เกิดขึ้นได้รับการตั้งชื่อว่า ego depletion แล้วก็การควบคุมตัวเองเนี่ยดึงทรัพยากรที่มีจำกัดคล้ายๆกับกล้ามเนื้อจึงเกิดคำว่า muscle model of self control เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้อิงจากเรื่องการศึกษา ego depletion แต่อิงจากการศึกษาที่วัดการควบคุมตัวเองผ่านการสอบถามรายการที่ตัวเองเป็นคนตอบดังนั้นจริงๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงบางคนอาจจะมีกล้ามเนื้อพลังใจที่แข็งแรงกว่าหรือเปล่าหมายความว่าพวกเขาเหนื่อยล้าน้อยกว่าหลังจากเจอสิ่งต้านทานล่อใจหรือเปล่าเราไม่ต้องเดาละเพราะว่ามีคนทำให้นะครับมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งจากเยอรมันนะครับพวกเขาเนี่ยจัดการทดลอง แบบเมื่อกี้นะฮะแบบแบบ dual task เมื่อกี้นะฮะ แต่พวกเขาเนี่ยยังวัดระดับการควบคุมตัวเอง ของผู้เข้าร่วมผ่านแบบสอบถามด้วย นะครับแบบสอบถามที่เป็นสอบถามการพึงพอใจของชีวิตประมาณนี้ สิ่งที่พวกเขาพบก็คือคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีมีความอ่อนไหวต่อ ego depletion มากกว่าพวกเขากินลูกอมมากขึ้นและตัดสินใจเสี่ยงขึ้น ในเกมเล่นทอยลูกเต๋าหลังจาก ใช้การควบคุมตัวเองกินลูกอมมากขึ้นตัดสินใจเสี่ยงขึ้นเอ๊ะมัน มันมันมันอธิบายเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับการควบคุมตัวเองที่เป็นลักษณะประจำตัวนะครับ ไม่ได้ป้องกัน ego depletion คนที่อธิบายว่าเป็นผู้ควบคุมตัวเองได้ดีดูเหมือนจะมีกล้ามเนื้อควบคุมตัวเองอ่อนแรงกว่าไม่ใช่แข็งแรงกว่าคนอื่นนักวิจัยเรียกผลลัพธ์เหล่านี้ขัดกับ common sense นะฮะการควบคุมตัวเองที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวไม่ได้ป้องกัน ego depletion คนที่สัญลักษณ์ประจำตัวคือ personal trait นะคนที่อธิบายตัวเองว่าเป็นผู้ควบคุมตัวเองได้ดีนะครับดูเหมือนจะมีกล้ามเนื้อควบคุมตัวเองที่อ่อนแอด้วยซ้ำไม่ใช่แข็งแรงนะครับมันเกิดอะไรขึ้นถ้าการควบคุมตัวเองที่เป็น trait ไม่ได้ป้องกัน ego depletion แล้วอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดนี้นะครับเขาสรุปอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าพอเราติดตามแล้วดูแบบสอบถามไปเรื่อยๆของคนกลุ่มนี้เราพบว่าคนที่มีการควบคุมตัวเองสูง พบเจอกับสิ่งล่อใจในชีวิตประจำวันน้อยกว่า มันมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งเป็นงานวิจัยที่ถูกอ้างอิงถึงเยอะมากเวลาพูดถึงการควบคุมตัวเองนะครับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยพูดถึงสิ่งล่อใจในชีวิตประจำวันหรือในภาษาวิชาการคือปรากฏการณ์วิทยาของความปรารถนาในชีวิตประจำวันโดยพื้นฐานแล้วก็คือว่านักวิจัยขอให้คนประมาณสองร้อยคนเนี่ยในเยอรมนีเนี่ยสวมเครื่องส่งสัญญาณเตือนเป็น beeper นะครับเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ และรายงานความปรารถนาในปัจจุบันหรือเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เครื่องส่งสัญญาณดังคือมันก็จะดังทั้งวันมันก็จะดัง นะฮะอาจจะดัง เจ็ดแปดครั้งต่อวันอะไรแบบนี้นะครับหากพวกเขากำลังมีความปรารถนาพวกเขาจะถูกถามคำถามเพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับมันนะครับ แล้วยังถูกถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่พวกเขาอยู่ด้วยเช่น สมมุติว่าต้องตอบแบบสอบถามมันเนี่ยเดี๋ยวนี้นะมีบีบขึ้นมาใช่ไหมพวกเขาถูกสอบถามว่าอ้าวคุณอยู่คนเดียวอยู่คนอื่นตอนนี้คุณดื่มแอลกอฮอล์อยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่ค้นพบนะฮะน่าสนใจนะครับผู้เข้าร่วมเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเวลาถามไปปุ๊บเนี่ยมีผู้เข้าร่วมที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันอยากได้อะไรบางอย่างเนี่ยมีครึ่งหนึ่ง นะครับส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเช่นการกินการนอนการ socialize การใช้สื่ออะไรพวกนี้เมื่อ ผู้เข้าร่วมใช้การควบคุมตัวเองพวกเขามักต้านทานสิ่งล่อใจได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาก็คือการใช้ will power เนี่ยมันก็ได้ผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลานะครับแต่ผลการค้นพบที่เกี่ยวข้องกับผู้เข้าร่วมกลุ่มย่อยเฉพาะเนี่ยคนที่ได้คะแนนสูงในการวัดการควบคุมตัวเองเนี่ยนะครับน่าประหลาดใจ พวกคนเนี้ยไอ้คนที่ได้คะแนนสูงในการวัดการควบคุมตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความปรารถนาน้อยกว่าโดยรวมพวกเขารายงานความขัดแย้งและการต้านทานที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาของพวกเขาน้อยกว่า กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือคนที่ได้คะแนนสูงในการควบคุมตัวเองเนี่ยนะครับ เจอสิ่งล่อใจในชีวิตประจำวันน้อยกว่า ผลการค้นพบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนการที่นักวิจัยในที่สุดก็หันความสนใจออกจากการกระทำของการควบคุมตัวเองนะครับมาสู่คนที่เก่งในเรื่องนี้จริงๆเขาสรุปนี้เลยนะครับว่าในงานวิจัยชุดหลังๆที่เขามาอ่านเนี่ยเธอมาคนเขียนอ่านบอกว่า คนที่มีระดับการควบคุมตัวเองสูง เก่งกว่าเนี่ย ในผลรวมเลยนะตอนหลังคือหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยควบคุมตัวเองได้ดีกว่าเนี่ย ไม่ใช่คนที่ต้านทานสิ่งล่อใจเก่งแต่เป็นคนที่หลีกเลี่ยงมันเก่งต่างหาก นะครับสองคำนี้ต่างกันเยอะมากนะครับการต้านทานกับการหลีกเลี่ยงนี่ต่างกันเยอะมากเขาบอกว่าถ้าเราต้องต้านทานทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงแรงเราก็หมดแล้วแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่เจอมันตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ ง่ายกว่าเยอะมาก ข้อสรุปก็คือว่าถ้า คุณอยากเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี คุณต้องไม่ใช่หาวิธีการต้านทาน แต่ต้องหาวิธีการหลีกเลี่ยงนะครับไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องใช้แรงต้านทานนั้นเยอะๆ หรือไม่อยู่เลยอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องของนิสัยที่ดีล่ะคนที่มีการควบคุมตัวเองสูงเนี่ยนะครับเก่งในการสร้างและทำลายนิสัยผลการค้นพบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาพบว่า คนเหล่านี้เนี่ยสร้างนิสัยใหม่ก็เก่งคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีนะและทำลายนิสัยใหม่ก็เก่งนะครับเช่นนิสัยการกินขนมที่ไม่ดีต่อสุขภาพนิสัยการออกกำลังกายที่แข็งแรง นิสัยการทำสมาธินะครับคนเหล่านี้จะออกแบบกิจวัตรทำไงก็ได้ให้นิสัยนี้มันเกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม หรือใช้ความพยายาม น้อยที่สุดนะครับ นี่คือเหตุผลถ้าการควบคุมตัวเองนะครับเป็นเทรด ที่เกี่ยวกับการสร้างและทำลายนิสัยอาจจะเป็นเรื่องง่ายกว่าที่จะสร้างกิจวัตรรอบๆการทำงานและการเรียนนะครับแทนที่จะไปพยายามทำอะไรเป็นครั้งๆไปนะครับถ้าเราสร้างกิจวัตรได้เราจะทำมันได้ง่ายกว่ามากนักแปลว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะออกแบบวิถีชีวิตของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพราะฉะนั้นมีการคิดอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะออกกำลังกายแต่ว่าเขาจะตั้งคำถามว่าจะสร้างสิ่งแวดล้อมยังไงให้เราออกกำลังกายได้มากขึ้นอ่ะนะฮะคำถามจะไม่เหมือนกันละนะทุกครั้งที่ออกกำลังกายจะได้รางวัลในการดูซีรีส์เป็นพร้อมกันด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะเดินไปดูซีรีส์ไป เขาบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยใช้อะไรง่ายๆแบบนี้แหละนะครับในการหลอกล่อจิตใจของตัวเองการที่สิ่งที่คนเหล่านี้ทำไม่ใช่การพยายามฝืนสิ่งล่อใจเพราะเขารู้ว่ามันฝืนแล้วมันเหนื่อยแต่การหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจเป็นการคิดล่วงหน้าการคาดการเหตุการณ์ที่มีประสิทธิภาพและการรู้จักตัวเองนะครับการหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ไม่เราต้องพาไม่พาตัวเองไป เจอสถานการณ์ที่เรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะแพ้ นะครับดังนั้นเนี่ย self control จริงๆแล้วเขาสรุปว่าแนวโน้มคือไม่ได้ว่าคนที่มี พลังใจที่เข้มแข็งจะสามารถต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีได้แต่ คนที่สามารถไม่ทำพวกนั้นได้หรือทำในสิ่งที่ดีด้วยเนี่ย เขาไม่รอพลังใจเขาไม่พึ่งเรื่องนั้นมากแต่เขาพึ่งเรื่องการออกแบบสิ่งแวดล้อมพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ คิดว่าตัวเองไม่ต้องใช้พลังอะไรมากในการที่จะใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากใช้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.